สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่นเกจวัดลมยางให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นของไต้หวัน ส่วนตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ก็รูปร่างลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยจะแพงกว่าพอสมควรเลยนะครับ ไม่รู้มันแพงอะไรเหมือนกัน <laughs> แพงจนไม่กล้าใช้ญี่ปุ่นมาลองดูไต้หวันนะครับ เวลาก่อนใช้งานกดตรงนี้ปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็จิ้มตรงนี้เข้าไปที่ จุ๊บเติมลมนะครับ กดเข้าไปแน่นๆจนกว่าไม่มีเสียงลมรั่วนะครับ ก็วิธีอ่านนะสำหรับคนที่อ่านค่าไม่เป็นเลยนะครับ เราจะอ่านที่สีดำตรงนี้จาก 30 ถึง 40 เนี่ย มันจะแบ่งช่องเป็นขีดๆ จะมีช่องขาวๆใน 5 ช่องจริงไหมนะครับ 1 2 3 4 5 5 ช่อง เพราะฉะนั้นแล้วช่องหนึ่งค่าเท่ากับ 2 จริงไหมนะครับ จาก 30 ถึง 40 ค่าเท่ากับ 2 32 34 36 38 40ทีนี้เรารู้แล้วช่องหนึ่งเนี่ยเท่ากับ 2 มาดูที่เข็มสีดำเนี่ย มันอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เกือบช่องนู้นเนาะมานับดู 32 34 36 ถ้าหมดเลยเนี่ยก็คือ 38 แต่มันไม่ถึง มันประมาณนี้ก็ตีไปสัก 37 แล้วกัน โอเคไหมครับ ตัวนี้อ่านได้ 37 ปอนด์ 37 psi นะครับ มันอะไร psi ปอนด์ square inch นะปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ อ่านเป็นแล้วเนาะ แต่ตัวนี้เท่าไหร่นะ337 ใช่ป่ะ แต่ที่เราจะเติมกันคือตามปั๊มเนี่ย 32 นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นรถตู้ ผมจะเติมให้มันแข็ง กว่าเดิมนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันรับโหลดค่อนข้างเยอะ มาดู ตัวนี้ ของญี่ปุ่นนะครับ รูปร่างลักษณะหน้าตาก็ จะประมาณนี้ เป็นทองเหลืองเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เห็นไหม Made in Japan นะครับ แล้วก็จะปั๊มยี่ห้อมันอยู่ เวลาวัดนะครับ เราสามารถจิ้มเข้าตรงนี้ สมมตินี่เป็นจุกเติมลมนะ จิ้มเข้าตรงนี้ด้านหนึ่งนะครับ หรือด้านนี้เราจะดึงเข้าหาตัวก็ได้ ดึงเข้าอย่างเงี้ยปุ๊บนะครับ ได้เหมือนกัน หรือจะดันปุ๊บอย่างนี้ก็ได้ ได้สองฝั่งนะครับ วิธีการอ่านค่ามันจะไม่ได้เป็นเข็มแบบนี้แล้ว มันจะเป็นแท่งเหล็กด้านหลังเป็นแบนอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะเด้งออกมา วิธีใช้นะครับ ก่อนวัดให้เราทำการกดเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วก็ ดัน เข้าไป หรือจะดึงก็ได้แล้วแต่ลักษณะของจุ๊บเติมลมนะครับ แล้วก็ดูที่ด้านท้ายมันจะเด้งออกมา 3 2 1 โอเค เราก็มาอ่านนะครับ อ่านค่า ตัวนี้เท่าไหร่นะ37มาดูญี่ปุ่นนะครับ นี่นะ จาก 10 ถึง 20 มันแบ่งกี่ช่อง กี่ขีดเอ่ย1 2 3 4 5 ขีด เพราะฉะนั้นแล้วขีดหนึ่งนี่ก็เท่ากับ2เหมือนกัน ถูกต้องไหม ทีนี้เราก็มาดู 10 20 30 30 แล้วมากี่ขีดกว่าจะถึงสีแดงอ่ะ 1 2 3 เดี๋ยวนะ ผมให้ดูใกล้ๆ1 2 3เห็น4ขีด ก็เท่ากับขีดหนึ่งนี่เท่ากับ2นะ ก็3 2 3 4 2 3 8นะครับ ตีซะว่าตัวนี้ได้38ตัวนี้37ใกล้เคียง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเชื่อถืออันไหนนะครับ ตัวนี้แพงกว่าจะเชื่อของแพงเปล่า หรือจะเชื่อของถูกกว่าของไต้หวันของญี่ปุ่นนี้แล้วแต่เราคือวัดใกล้เคียงนะครับ แต่ของจีนมันจะถูกกว่านี้ไปอีกถูกจนน่ากลัว ไอ้นี่ก็แพงจนน่าใจหาย เกจวัดลมยางหาแล้วแพงจังวะนะผมไม่รู้มันขายเท่าไหร่หลักร้อยหลักพันผมจำไม่ได้ <laughs> แต่แบบถามราคาแล้วแบบโอ้โหมันแพงจังวะ แต่ก็ต้องซื้อนะครับ เพื่อ เอามาวัดดูว่าเอ้ยของแพงเนี่ย กูวัดแล้วกูสบายใจ <laughs> นะเวลาเลิกใช้ดันกลับเข้าไปนะครับ ของไต้หวันก็เกรดก็จะประมาณหนึ่ง นะครับ ก็จะพอได้ แต่ของจีนเนี่ยมันถูกจนน่ากลัวคือ เท่าที่เคยใช้มานะครับ บางทีหน้าตามันเหมือนกัน10อันเนี่ยซื้อมา10อัน วัด10ครั้ง10อันเนี่ย อันเดียวกันก็ได้ อันเดียวกันแค่อันเดียวเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ตรงกันเลยนะครับ ในการวัดแต่ละครั้ง และ10ตัวเนี่ย ยี่ห้อเดียวกันเนี่ย บางอันก็35 36 38 40 32อะไร <laughs> ของจีนวัดแล้วมันยังงงนะว่าสรุปแล้วกูจะเชื่ออันไหนดีนะครับ ไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะของจีนคือ ถ้าเจอของดีก็ดีจนแบบโอ้โหมันดีจังวะ แต่มันค่อนข้างหายากนะครับ ของดีในของจีน <laughs> ใครหาได้ก็โชคดีไปครับแล้วผมก็ใช้ของไต้หวันกับของญี่ปุ่นให้ดูนะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจ เลือกซื้อเลือกหามาใช้ก็ประมาณนี้ครับ ไต้หวันก็พอได้นะครับ ญี่ปุ่นก็วัดแล้วก็สบายใจหน่อย <laughs> ตรงไม่ตรงนี้ผมไม่รู้นะ ผมก็ไม่มีเครื่องคาลิเบตนะครับ แต่ผมวัดให้ดูว่ามันใช้งานประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ